大家好，同学们好，我叫周欣怡，读二年级第一班和เด็กชายธนาดล บำรุงศิลป์ 四年级第一班。
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และเพื่อนๆทุกคน ผมเด็กชายธนาดลบำรุงศิลป์ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ห้องหนึ่งและเด็กหญิงกัญญวีแซ่โจ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ห้องหนึ่งครับ
现在参加比赛，一年级到四年级，第一个学校วัดไตรรัตนาราม学校来这个ตัวก็ไทยใจก็ไทย
ต่อไปเป็นการแข่งขันในระดับประถมศึกษาช่วงชั้นที่ 1 โรงเรียนลำดับที่ 1 ได้แก่ โรงเรียนวัดไตรรัตนาราม มาในเพลง ตัวก็ไทย ใจก็ไทย เชิญรับชมได้เลยครับ
มาหลายวงเรามาเชื่อมโยงโหมโรงบรรเลง หวานตาหวานเพลงเรามาบรรเลงเป็นเพลงโหมโรง เจ้าภาพเขามาเชิญไม่มาก็ไม่ได้ ผิดพลาดพลั้งไป ขออภัยแด่คณะทุกคนขออภัยแด่คณะทุกคน เชื่อมโยงวงบรรเลง หวานตาหวานเพลงเรามาบรรเลงเป็นเพลงโหมโรง เจ้าภาพเขามาเชิญไม่มาก็ไม่ได้ ผิดพลาดพลั้งไป ขออภัยแด่คณะทุกคนขออภัยแด่คณะทุกคน ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคน สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ อยากมีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดเราไม่ค่อยมีไม่ได้ไม่ดีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคน เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย รวมแรงกันมันทำหาเช้ากินค่ำรวมจิตรวมใจ เมืองทองของเราชุ่มฉ่ำมีนามีน้ำข้าวปลามัน อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ขอเป็นคนไทย เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย ลูกกินบนแผ่นดินทองพวกเราพรั่งพร้อมยิ้มย่องผ่องใส ทอง เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวม ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นโลกใช่ ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชัยโย ใช่ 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 เสียแล้วละเนาะ ฉันขอลาไปก่อนจำใจก็ต้องจำต้องอย่าอาวรณ์เราร้อนหรือไทยหากแม้ว่ามีวันดีโอกาสมีมาสนุกกันใหม่ วอนหลวงพ่อยิ่งวัดใจ จงให้มีความสุขเอ่ย จบแล้วละนะ ฉันขอลาไปก่อนจำใจก็ต้องจำจองอย่าอาวรณ์ร้อนหรือไทย หากแม้ว่ามีวันดีโอกาสมีมาสนุกกันใหม่ วอนหลวงพ่อยิ่งวัดใจจงให้มีความสุขเอ่ย 第二个学校เจริญวิทย์ศึกษา学校来这个โอ้โหบางกอก请观看。
ต่อไปเป็นโรงเรียนที่สองได้แก่ โรงเรียนเจริญวิทย์ศึกษา มาในเพลง